ไปติดตามกันสำหรับข้อมูลสถิติยอดผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในรอบวันทั้งภาพรวมประเทศและก็ภาพรวมจังหวัดสงขลาเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ขณะที่วันนี้นะคะข้อมูลของศูนย์รายงานยอดผู้ติดเชื้อโควิด-19 นะคะพบว่าไปดูภาพรวมของทั่วโลกก่อนละกันนะคะวันนี้เนี่ยภาพรวมทั่วทั้งโลกวันนี้พบว่ามีผู้ติดเชื้อทะลุกว่า 3,800,000 รายแล้วนะคะ โดยประเทศที่พบผู้ป่วยสูงสุดก็ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกาค่ะที่มียอดผู้ติดเชื้อมากถึง 1,200,000 กว่ารายขณะที่ประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 64 นะคะมียอดผู้ติดเชื้อ 2,992 รายซึ่งพบว่าตัวเลขที่เจอนะคะยังคงเป็นตัวเลขที่มีจำนวนน้อยอยู่เมื่อเทียบกับหลายๆประเทศขณะที่วันนี้นะคะมีการพบรายงานยอดผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเพิ่มขึ้น 3 รายค่ะและก็มีผู้หายป่วยเพิ่มขึ้น 11 รายกลับบ้านได้แล้ว 2,772 รายค่ะ ขณะที่ข้อมูลของยอดผู้ติดเชื้อในพื้นที่จังหวัดสงขลาวันนี้นะคะตัวเลขยังคงคงที่นะคะไม่มีการรับรายงานยอดผู้ติดเชื้อโควิด-19 เพิ่มเติมขณะที่ทางจังหวัดก็ฝากขอบคุณทุกคนนะคะที่ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทปฏิบัติตามมาตรการทุกอย่างอย่างเคร่งครัดค่ะทำให้จังหวัดสงขลายังไม่มีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นนะคะ